สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนราคาหนึ่งร้อยนะ วันนี้นะคะก็อยู่กันใน อี พี ที่ห้าสิบนะคะ อี พี ที่ห้าสิบนะคะ อย่าลืมนะคะ ชื่นชอบรายการไหนก็จดจำเลขรายการให้น้องกันด้วยนะพี่ๆนะ วันนี้นะคะน้องก็มีมาให้พี่ๆรับชมทั้งหมดห้าสิบรายการเหมือนกันเลย ก็จะเป็นรายการธรรมดาราคาหนึ่งร้อยบาททั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีรายการพิเศษนะ พี่ๆใดที่เพิ่งเคยรับชมนะคะ น้องก็ขอฝากนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆไหนที่เคยกดแล้วนะ น้องก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยพี่ๆนะ เพราะว่าน้องก็เหมาพระสวยๆมาให้พี่ๆรับชมกันทุกๆวันเลยนะคะ ก็จะมีพระใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ เบอร์นิดหน่อยนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ นั่งมาในระฆังแบบนี้เลยพี่ๆ รายการที่หนึ่งนะ สวยๆเลย หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นรุ่นพิเศษเลยรุ่นนี้ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพี่ๆนะ หลวงปู่ทวดนะคะ ดูเป็นพิมพ์อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ด้านข้างประมาณนี้เลย ส่วนเนื้อหาด้านหลังนะคะ ก็เก่าๆแบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นลูกอมถักเชือกพี่ๆนะ นี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ ท่านไหนชื่นชอบก็รายการนี้รายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่ค่ะ นี่เลยนะคะ จะเป็นพระกุเก่าเลย เป็นหลวงปู่ศุขหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ด้านข้างประมาณนี้เลยนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่นะ ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้นะคะ รายการนี้รายการที่สี่นะ พี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระนางพญานะคะ ด้านข้างพี่ๆส่วนด้านหลังนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย ชื่นชอบไหมก็อุดหนุนกันได้เลยนะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่หกค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นพระปิดตาพี่ๆค่ะ พระปิดตานะ เนื้อหาเก่ามากรายการนี้ดูนะคะ ส่วนด้านหลังนี่ เป็นปั๊มลงไปแบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่หกนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระสมเด็จนะ ขึ้นคาบตกสะเก็ดแล้วแบบนี้เลยค่ะ ดูด้านข้างนะ นี่ด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วค่ะ เป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะคะ ก็จะรูปทรงวงรีเหมือนใบขี้เหล็กแบบนี้เลยพี่ๆ เนื้อหาสวยๆกันเลย ดูด้านหลังนะคะ เป็นรุ่นปลอดภัยนะ รายการนี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เก้านะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายพี่ๆนะ เก่าๆเลยนะคะ มีคราบกรุดำๆขึ้นเต็มเลยพี่ๆ ดูด้านข้างนะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนฐานนี้เลยพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นพระลีลาพี่ๆนะ สวยมากดูพี่ๆ เก่าๆมีคราบกรุดินขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนี่ เนื้อหาประมาณนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าๆมีคราบดำๆขึ้นแบบนี้เลยพี่ๆ รายการนี้เก่าๆเลยรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆเลยพี่ๆนะ นี่เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะ เป็นรุ่นอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะ ด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังก็จะมีเสือหน้าแมวแบบนี้เลยพี่ๆ รายการนี้รายการที่สิบสองนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆค่ะ พระสมเด็จเนื้อหาแบบนี้เลยดูนะ ด้านหลังจะเป็น เจ ดี แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เตรียมใส่กรอบมาด้วยพร้อมใช้งานอีกแล้ว รายการนี้รายการที่สิบสามนะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้ก็เล็กๆไม่ใหญ่นะ นี่พิมพ์ชัดๆสวยๆเลยค่ะ ดูด้านข้างนะ เป็นเหรียญสีเงินๆนะคะ นี่เลย รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ อี พี ที่ห้าสิบนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ พระปิดตาแปะแผ่นทองด้านหน้ามาด้วยเก่าๆแบบนี้เลย ก็จะเลี่ยมใส่กรอบสีนาคมานะคะ ส่วนเนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้เลยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะนี่ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ นี่ไม่รู้ว่าวัดอยู่ข้างทะเลหรือเปล่านะ ดูนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหน้าหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะคะ เป็นใต้ร่มเย็นนะคะ รายการนี้ก็รายการที่สิบหกนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะจะเป็นเหมือนพระสมเด็จหรือเปล่าพี่ๆหน้าแดงๆดำๆแบบนี้เลย รายการนี้เนื้อหาก็เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่เลี่ยมใส่กรอบมาด้วยนะ ส่วนด้านหลังนะคะ เนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆค่ะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ รายการที่ สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ นี่เลยค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นพระร่วงพี่ๆนะ พระร่วงสวยๆเลยนี่มาซ้อนองค์แบบนี้เลยนะคะ เนื้อหาก็จะมีคราบกรุขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างดูนะ ส่วนด้านหลังนะคะ ดูเนื้อหาดีๆประมาณนี้เลย ชอบเก็บชอบสะสมก็อุดหนุนกันได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบแปดนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะ นี่ฝังเพชรมาเพชรเล่นแสงมากเลยพี่ๆนะดูนะ เนื้อหาพระเก่าๆแบบนี้เลย เหลืองๆนวลๆเลยนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นเสียนประมาณนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเก้านะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนี่โอ้โหคาบคราวคาบเคี้ยวขึ้นเต็มแบบว่าแย่งกันขึ้นเลยพี่ๆนะ รายการนี้ก็รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ นี่เลยค่ะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนี่เลยนะคะ จากค่ายตากสินจันทบุรีพี่ๆนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ดูด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้ดูพี่นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อขาวพี่ๆนะ สวยมากเก่ามากเนื้อเปื่อยแบบนี้เลยนะคะ ชอบเก็บชอบสะสมอุดหนุนกันได้เลยนะ ด้านข้างประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหลังของเขาพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ อย่าลืมนะคะ ชื่นชอบรายการไหนจดจำเรียกรายการให้น้องกันด้วยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ก็จะนั่งบนแท่นมาซะสูงเชียวพี่ๆ สูงกว่าปกติเลยเนี่ยดูนะ ด้านล่างฐานประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะเอ๊ะรายการนี้เป็นรูปหล่อร้อยองค์หลวงพ่อท่านใดน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่รูปร่างรูปทรงประมาณนี้เลยด้านข้างนะ ส่วนเนื้อหาด้านหลังค่ะ ก็จะออกแนวเก่าๆขึ้นคราบดำๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นฐานของเขานะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระปิดตากุเก่าขนาดเล็กเลยพี่ๆมีคราบกุน้ำตาลดำๆคราบดินขึ้นแบบนี้เลยนะ ส่วนเนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยค่ะ ชื่นชอบไหมก็อุดหนุนกันได้เลย รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องประมาณนี้เลยพี่ๆนะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามทักดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ อย่าลืมนะคะ ชื่นชอบรายการไหนจดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี กันด้วยนะคะ วันนี้ อี พี ที่ห้าสิบนะคะ เวียนใดที่เพิ่งเคยรับชมน้องก็ขอฝากนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ เพียงใดที่กดอยู่แล้วน้องก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะมาดูรายการต่อไปกันเลยพี่ๆนะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นพระปิดตาแบบยืนค่ะพี่ๆค่ะ อย่าลืมนะคะ จดจำเลขรายการกันดีๆนะคะ ชื่อรายการเหมือนกัน แต่ว่าเลขรายการ ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ เนื้อหาพระลักษณะพระก็ไม่เหมือนกันนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ เริ่มตกสะเก็ดแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อยังเป็นสีเหลืองนวลอยู่เลยพี่ๆนะ นี่ดูด้านหลังนะคะ ก็จะเลี่ยมใส่กรอบมาด้วยแบบว่าพร้อมใช้งานครบจบในที่เดียวเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำพี่ๆนะ นี่สวยๆเลยพี่ๆเป็นเหรียญสีออกทองแดงแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระรอดค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยพระรอดเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ ดูด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ เนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยๆกันเลยนะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบค่ะ นี่เลยค่ะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้ออะไรไม่รู้นี่ด้านหน้าก็จะมีคราบขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดมาพร้อมกับเหรียญเลยพี่ๆนะ นี่นะคะตะกรุดประมาณนี้เลยนะคะ ดูดีเทลกันดีๆนะคะ ดูด้านหน้าเหรียญกันค่ะเหรียญโอ้โหเหรียญเก่ามากพี่ๆนะ ขึ้นคราบกรุดดำๆคราบเขียวแล้วแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นตะกรุดมาพร้อมกับเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสองค่ะ นี่เลยค่ะ น่าจะเป็นพระกรุเก่าสมัยยุคสุโขทัยหรือเปล่าพี่ๆค่ะ หรือว่าจะเป็นยุคธาราวดีนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อชินนะคะ เลี่ยมใส่กรอบใสมาด้วยดูนะ ด้านหลังประมาณนี้เลยรายการนี้ก็ใหญ่มากเลยพี่ๆ ถึงใหญ่แบบนี้ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ๆค่ะ ดูนะเนื้อหานะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ดูด้านหลัง เนื้อหาประมาณนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระปิดตาพี่ๆค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ ดูด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังนี่ประมาณนี้เลยพี่ๆราคาหนึ่งร้อยบาทนะ เป็นปั๊มลงไปแบบนี้เลย รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จหน้าแดงๆแบบนี้เลย ดูนะคะ เลี่ยมใส่กรอบมาด้วยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็จะแดงๆเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ รายการนี้ก็รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จหน้าดำๆเขียวๆเลยพี่ๆ ก็จะแปะแผ่นทองมาด้วย เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กรอบก็ฝังเพชรมาด้วยพี่ๆนะ ด้านหลังก็จะเขียวๆหลุดๆลอกๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระปิดตาค่ะ นี่เลยพระปิดตาเนื้อหาอ้วนๆแบบนี้เลยพี่ๆ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ รุ่นจัมโบ้แบบนี้เลย รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระนางพญาพี่ๆค่ะเป็นพิมพ์ใหญ่นิดนึงนะเลี่ยมใส่กรอบฝังเพชรมาด้วยกรอบสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยพระด้านในก็เก่าๆแบบนี้เหมือนกันรายการนี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะ นี่เลยนะคะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะคราบดำๆขึ้นเต็มแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะดูด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังเนื้อหาแบบนี้เลยพี่ๆนี่เลยนะอันนี้จะเป็นฐานของเขานะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่สามสิบเก้านะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพิมพ์เตารีดพี่ๆค่ะ เนื้อหาก็เก่าๆแบบนี้เลยมีคราบกรุขึ้นแบบนี้เลยนะคะด้านหลังประมาณนี้เลยนะเก่าๆสวยๆแบบนี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ นี่เลยนะคะเป็นเหรียญฉลุนะคะ อืมเรามาเดาหลวงพ่อกันดีกว่านะพี่ๆนะ เหรียญฉลุสวยๆเลยนะคะด้านข้างนะด้านหลังนี่เลยประมาณนี้เลยนะคะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนะรายการนี้ก็รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะอย่าลืมนะคะชอบรายการไหนจดจำเลขรายการให้น้องกันด้วยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะ นี่เลยนะคะเป็นพระหลวงปู่ศุขหน้าตัดหน้ามน หน้ามนแบบนี้เลยนะคะ ดูค่ะนี่พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะรายการที่สี่สิบสองนะ ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆนะสวยๆเก่าๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสามค่ะ นี่เลยนะคะรายการที่สี่สิบสามค่ะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะมีคราบดำๆขึ้นเต็มแบบนี้เลยพี่ๆพี่เวียนไหนชอบเก็บชอบสะสมก็อุดหนุนกันได้เลยนะด้านหลังก็จะมีรอยตะไบแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่สี่สิบสามนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสี่ค่ะนี่เลยนะคะเป็นพระสมเด็จพี่ๆนะมีคราบกรุเก่าๆดำๆขึ้นแบบนี้เลยทั่วหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเลี่ยมใส่ตลับเงินมานะคะด้านหลังเนื้อหาก็ประมาณนี้เลยรายการที่สี่สิบสี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้าค่ะรายการนี้นะคะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อโมนะคะ ชื่อเล่นชื่อโมชื่อจริงโม นามสกุลมากๆนี่นะคะด้านข้างประมาณนี้พี่ๆนะส่วนเนื้อหาด้านหลังนี่เลยนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะรายการนี้รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบหกค่ะ นี่เลยรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อหาสี่เหลี่ยมขนาดเล็กเลยพี่ๆนะเก่าๆเล็กๆแบบนี้เลยไม่ใหญ่นะคะราคาก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทนะพี่ๆนะรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งปิด ตานะคะอุ้มบาทมาด้วยดูนะ เอ้ยเป็นพระปิดตาไม่ใช่พระกิ่งนะพี่ๆนะขออภัยนะคะ นี่ด้านข้าง ดูอีกทีชัดๆนะคะนี่เลย นี่ ประมาณนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะ รายการนี้เป็นพระซุ้มกอนะคะเนื้อหาแบบนี้เลยเก่าๆขาวๆเลยพี่ๆค่ะ ดูด้านข้างนะ ดูด้านหลังพี่ๆค่ะเนื้อหาประมาณนี้เลยราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเก้าค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยพี่ๆค่ะ นี่เลยหลวงพ่อฉุยดอกไม้สวยๆแบบนี้ชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้เลยนะรายการนี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบค่ะสวยๆเลยพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะนี่ นี่เอียงคอนิดหน่อยนะคะเพิ่ม damage ด้านข้างด้านหลังนี่จะเป็นรุ่นอายุครบแปดรอบนะพี่ๆนะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ห้าสิบนะคะ วันนี้น้องก็มีมาให้พี่ๆรับชมทั้งหมดห้าสิบรายการกันเลยทีเดียวพี่ๆนะชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็อุดหนุนกันด้วยนะคะถ้าหากอยากอุดหนุนก็จดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี ให้น้องด้วยนะวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ